สภาพรถ <laughs> ว่าแต่ไปโตนขี้ตมมาค่ะไปหอบโคก ไปรถบนหนทางเมืองลาว อยากล้างรถเด้ ว่าแต่ไปโตนขี้ตมมา
ล่างค่ะ
จะเป็นสีขี้ตม ไปหอบทีบหลาย
จะไปฮอดใช้บ่ น้องก็มาแต่บ้านมาได้ใช้สินะ
<laughs> ยังบ่ได้ฮอดเฮือนอยู่ ตีโค้งตีลังกาสาวไล่บ้าน ไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่งนี่ ทำอะไรให้กินคะแต่เช้าคะ ว่าแล้วกันมาหาอามาลาแหละตำแตง จะเป็นว่ามาก
นอกจากกับ
สาวตำแตง
อาหารโปรดฉันคือตำแตง
ตื่นเช้ามาแล้วก็ตำแตงเมื่อคืนไม่ได้ตำหรอคะ
ค่ะ ฉันก็กิน
ฮะ
ตำแตงเช้ามาตำแตงบ่
ตำแตงทุกวันนะคะ
คนบ่มีลูกบ่มีผัวก็สิตำแตงเสมอแหละค่ะพี่น้อง
เอามาพริกเขาคือบ่มี
แล้วก็ตาเนี่ยตะกร้ามัน
ตำ ตำแตงไข่ต้ม
เดี๋ยวเก็บมาไว้อย่างว่าเดี๋ยวลาย
เดี๋ยว ใส่บะพริกห้าว
แค่
ข้อยมักตำผสมแต่ว่าข้อยตำอย่างนะ มักผสมมักพริกดิบกับมักพริกหาว
ตำแตงปิ้งปลาหมึก
ปลาหมึกลูกสาวมาฝากบ่ วันนี้ก็แวะกินข้าวบ้านอำมาลานะคะ
เดี๋ยวจะไปไหน
เมื่อวานเนี่ยไปสวรรค์มาไปไอ้ อุบลมากกะมาแวะพี่เลยค่ะบ้านก็บ่ได้ฮอดค่ะเพราะว่า มางานผ้าป่านำเขาค่ะมางานถวายพระแต่มาได้แต่ตอนแรกค่ะ ทันตอนแรก
กะมันจะบ่มี
ป้าจนได้เคาะ
มันจะหมดแท้ โอ้ย
จนได้เคาะนะคะ
คนนอกมาบ่
เมื่อวานบริกินข้าวทุก
จักไผ่ละ
เป็นคืนสุดเจ๋ง
โพดโพบังโมมักแตง ก็โพดหลีอะเหรอ
เลย คิดคิด
ที่จริงตำแตงน่ะฉันฉันหมักหลีอะเหรอกินกับไข่ต้มแบบ ไข่ยางมักตูมนะมักหมักแต่ ตำตำตำก็หิวข้าวค่ะ บ่ได้กินข้าวแต่เมื่อวานค่ะ โพดโพ บ่ได้หิวบ่ได้หยัง กินยาก็กินลงไป สั่งวิตามินสั่งไอ้ คอลลาเจนสั่งยาเพิ่มน้ำหนักบ่กินโอ้ยคุณแม่อยากให้อ้วนก็สั่งก็กินจ้ะ กินก็เพราะแต่ซ้ำน้ำกินมาแล้วมันก็บ่หิวคือเก่าข้อยนะ ตั้งหลายหมู่อยากจ่อยเพิ่นว่าอยากอ้วนว่ากินยาไปเท่าใดอย่าง
กูอยากจ้อยพอกินยาจ้อยว่าสัก
มันพออยากจ่อยก็กินยานั่นจะเป็นบ้าเนาะ มันแห้งได้ยาลดน้ำหนักกินแหละ ไอ้ไอ้อาการก็บ่ปกติว่าเออสิเป็นคนขี้วีนเป็นนั่นเป็นนี่หั่นนะ
คุณลงเลยอีกแล้ว สู้เขาลงหยาบตรงได้เยอะ
มันฝนตกได้
มันบ่ได้ฮอดยามปลาลงเนาะคือว่าแหละ
ฝนตกแห้ง
คันบ่แห้งอีหลีมันก็บ่ลงได้ มันแห้งแล้วมันย้ายบ่อนซื่อๆ
เออฝนตกแห้งมือมือนั้นเขาไปแห้งนั่นคือนะเขาเขาได้ไล่เติบอยู่ได้บ่บอส
อ๋อ
โอเคหน่อยกันพอให้แตกเบิด มันหักน้อยหน่อยมันไม่น้อยทำกับใช้เบ็ดน้อยทำเล็กนี่
เอาไปใส่เบ็ดมันก็บ่ได้มันปะปลามันบ่ค่อยมีปีนี้นะ ก็ว่าแหละไม่ได้ฮอดยามมันขัก ปีที่แล้วยามเขามาเอาปลาแล้วเนาะจนเข่ามันม่านจนไปแห้งอ่ะจะไปใส่เบ็ดได้ปลาดีๆน่ะ ฝนตกอีกแล้วจ้า ตกได้ตกดี ฝนตกอีกแล้วจ้าตกลิ้นพร้อมสำทางสิเปื้อน
แต่ทำไมเรื่องนี้
ค่อยแลง้อ ไปใส่กะง้อพี่น้องเอ้ยทางเปื้อนโพดโพหลดล่างมือหนึ่งมือสองไปกลับมาก็ต้องล่าง ไปใส่กลับมาก็ต้องล่างทุกครั้งนะคะ สวัสขี่รถไปลงขี่โคลนมา เฮ้ยเฮือนตีฟาดตีห้องเดียวเธอ ตีห้องติดติดแอร์นะ
อืม
ไปเข้าไปนอนแบบนี้
เงินห้องเดียวเลยเนาะ
แขกมากนี่ค่ะ
เวลาแขกมาอะไรเข้าไปนอน เวลาอากาศร้อนก็ไปนอนกองกันอย่างนั้น
แล้วแต่จะโตเลยเนาะ
นะ
ยามร้อนก็บ่ได้กระซิงกันเข้าไปนอน
ตั้งแต่ปิ้งปลาหมึกแห้ง
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะตื่นมาก็กินตำแตงนะคะ ของหมักเจอำมาลาค่ะ และก็ปลาหมึกลูกสาวมาปลุกไข่แต่แต่เช้าๆคุณแม่กับพ่อตื่นซ้ำ เมื่อวานนี้เบาแป๊บเพิ่นลองขับรถ ขับไปขับมาพอดอกโอ๊ย ขับกกเกียวออโต้ได้ปะไปเถอะนาอย่าลืมเด้อ
อ่ะไป
คอยจัดให้เจ้าบ่ต้องขับ
เอาทงนะปนไปอีกทงนึง ว่ากี้นี้รถไฟมาบ่แม่นรถบ่แป๊บบ่
หามีวันยังว่า
บ่แม่นพูดนะตอนขี่ลงทุนนะ ที่เราขี่
เด้อบ่ได้เบิ่ง
เอาคนไปจัก
ฝนนะพี่น้องคันตกแห้งๆแล้วก็หยุดเลยแต่ทางนะยังบ่เปื้อนนะเพราะมันมันแห้งแล้วมันอันนี้นะ
มันเสาะเรื่องยืนว่าดินแกง
อืมซ้อแล้วก็ไปกับจังธรรมดาแต่ว่าคันลิ้นนี่
บ่ได้ตกซ้ำนึงบ่ได้เป็นขี้ตมเป๊ะเป๊ะนี่โลดแบบนี้นะขี้ตม
คันลิ้นนี่ซ้ำขี้ต้มซ้ำให้หน้า
ช่วงนั้นแหละแห้งแห้งกว่าไปบรรณาฮอดบรรณค่ำพอบ่มีพ่นฮอดอันพือไปแห้งก็เตินไป
มันมีแต่นั้นน้องเพื่อแล้ว
เคบรรณค่ำไป
แล้วก็ไอ้ นาพองท่ากับบ่มี เลยนาพองท่าไปนาพองติ้วนะมีฮอดผู้รถคือข่อยมาทั้งบ้านนี่ อันนั้นนะนนน้ำแทงบ่น่าจะนะกระเปื้อนกระตกเบิดเท่านั้นนะ หักแห้งแต่บ้านในนาพองท่าซื่อๆบ้านซับข่อยก็แห้งแห้งจนน้ำห่วยนั่นจนสิเต็มถัง
น้องบินนี่ก็ไปน้ำเขาบ่เนี่ย มึงบ่ไปบ่ บ่ ลูกเรายังน้อยเนาะ
รถทัวร์เมื่อคืนไปลงท้ายบ้านน้องซาและย่านจุดสั้น ผมเคยไปทางนั้นจะเถื่อนเนาะ มึงบอกว่าไปก็เลี้ยวซ้าย ก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็แม่นทางแล้วก็มันมาเจอโค้งไอ้ต้นบกกันเลย ผมพัดลงว่าเป็นโค้งต้นบกมันเลยลงไป สัตว์จวดจวดลงไปเป็นนอนน้ำแทง บ้านก็คือบุคุ้นวะสัตว์มันสัตว์ลงไปหอดไปทางอะนะครับเจ้านะหอดเรื่องเจ้าพอดี ก็เลยจอดถามเขาเจ้าบ้านยังบอกว่าบ้านนนน้ำแทง เราสิกลับรถผ่านหนทางแถวบ้านนะครับว่าอยากกลับรถเขาญาติมันหล่มมันนะเฮ้ย
เนี่ยอีแม่ฝนตกอีแม่มา
ญาติจะอยากตายเพื่อสิกลับรถใจเพื่อสิตีกลับมานะ ญาติมันล่มมาจังหวะเฮิงอ่ะ กลางคืนเขายังแนวเห็นกลางเว้นยังแนวเห็นทั่วเนาะ กลางคืนแบบแนวเห็นแต่หน้ารถซื่อๆไม่เห็นวิวทางรถบ่ฮู้ว่าจักไอ้ยังเป็นอีหยัง แล้วลงได้ไปกลางคืนนะ พอไปไปผู้เดียวเลยเจ้าเอ้ย คือจะหลงทาง
อืม เราเข้าใจลงทาง
บอกว่าไปส่งมูอยู่นาพงติ้วแล้วข่อยบ่เคยมาทางเส้นนี้เด้ นาพงติ้วลัดมาใส่บรรณนงพือน่ะ
อืม
ก็เลยไปลงไปเลี้ยวลงบ้านนนน้ำแทง
อืม
สักกลับไปในเฮือกับเจ้า จอดรถทางพระเจ้าว่าบ้านอีกอย่างในบ้านนนน้ำแทงอะเจ้าว่า
อืม
เราต้องกลับออกไปอีกไปบ้านนงผือ ตลกเจ้าของขับรถหลงทาง หมู่บุโทน้ำกระถวนทวน
ไปฮอดหรือ
อืม พาลูกเลาะเที่ยวเลย
เอาไปเที่ยวใส่
จักเลาะแค่นั้นแหละ ลูกเราก็มีหัวยังงอก็มีผู้ชาย
บอกพาเด็กน้อยไปเที่ยวเพื่อกันเลยจะก็ได้ แซ่บได้ปะมึง
อืม แล้วผมมาปะแปะไหม ต้องค่ะ
แซ่บ
ไปเล่นพ้นเขาวะ
ครับผมมันจะแบบยาวครับ
ไปเป้าครับ
ไปปักซอง โอ้ทางเปื้อนเลยเด้อ เนาะ
ทางก็พีนี่
บ่ไหวเลย
อย่างทางเขาเพื่อนครับมันก็เริ่มเปื้อนเลยนะ
มันมีรถง่ายเลย
ตากคนไป
ต้องเอาท่อมาลงแหละพระคุณ เริ่มเปื้อนแล้วทางเขาเพื่อนมันเป็นตะเที่ยวแล้ว
อืม มันจะเป็นตะเที่ยว
เอาใส่รถใหญ่เลยเด้ เราเอาท่อมาลงวางนั่นแหละกระทม
กินข้าวมันไหม
กินเลย
มันเปื้อนแห้งเอาทองลง มันเป็นนองตัวนี้ไป หน้ามันอ่าง
อ่ามึงสิเว้าเรื่องคอมเมนต์ให้ฟัง ว่าพี่น้องฟังพร้อม ไปเที่ยวอุบล เที่ยวอุบลแล้วมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่ง
ว้าว
เธอน่ะไม่เหมาะอะไรวะ อย่างเงี้ยอย่างแบบ เออบ้านช่องก็ไม่ค่อยอยู่ชอบไปอยู่บ้านอำมาลา
อืม
นะ เขาอยู่กันจะเป็นครอบครัวแล้วค่ะเดี๋ยวเฮือนสำเฮือนข่อยแล้วค่ะ
อืม
เพิ่งพาใส่กันมาเป็นเท่าใดแล้วค่ะ
แมน
ไอ้
เข้าเข้ามาใหม่แล้ว
ไม่มีดีอะไรหรอกไอ้
อืม
ไม่มีทำ YouTube มาก็ไม่ได้มีใครส่งกงส่งของมาให้ไม่ได้มีดีอะไรเลย
เออ
และจะมาเที่ยวอุบลอะไรนะ มาเป็นนักท่องเที่ยวน่าเกลียดประสาน
อืม
ป้าด กูจนถึงขนาดว่าต้องไปเที่ยวบ่ได้คุณบ่
อืมไปเที่ยวกับพี่พี่กระบาลเพิ่นอีกแหละ <laughs>
เป็นนักท่องเที่ยวเหรอน่าเกลียดว่าสัตว์
อืม
ต้องรวยล้นฟ้าบ่เขาจะเป็นนักท่องเที่ยวได้
จริงๆแล้วเขามีแม่บุญธรรมอยู่เบื้องหลังนะคะ ต่างประเทศนู้นค่ะ
บางสิ่งบางอย่างนะเพิ่นบ่ฮู้บ่ต้องไปว่าไปก่อนหรอกค่ะ
จิตวิญญาณพี่น้องมึงดูเห็น แต่ก็ เห็นตาหนักคออยู่ เอาลูกไปเดินเดินเดิน
บ่มันมันมันน่าเกลียดตรงที่คำว่าว่า เหมาะไม่เหมาะสมกับการเป็นนักท่องเที่ยวอ่ะน่าเกลียดอะไรประมาณนี้น่ะ
อืมอืม
ทำนองแบบว่าเราไม่ได้มีดีอะไรทำไมต้องไปเที่ยวอะไรประมาณนี้น่ะ
อืม
สักไปเที่ยวอุบลบดขึ้นมาหอดพันสองพันเฮ้ย
อืม
ไปก็ไปรถเจ้าของไปหอดอุบลนะ
แม่
เอารถเอารถไปบอก
คือกล้าเปล่าจะเอาจะคิดได้จังใดคือเรื่องเงิน
เอารถมาไปบอก
การ การคอมเมนต์แบบว่าเชิงแบบว่าไอ้ยังแบบว่าเออไอ้ก็เพราะว่าอย่างนี้
ไปอุบลก็ซ้ำกันแล้ว
เป็นนักท่องเที่ยวเหรอน่าเกลียดว่าซั่นเอ้า
ซ้ำกับขึ้นสวรรค์แล้วไปอุบลก็ได้เนาะ
เป็นนักท่องเที่ยวเหรอน่าเกลียดว่าซั่น
อันนี้แหละ
ก็ไม่ได้ไกล
ไม่ได้ไกลไหนมันคนละภาคชื่อ
รถรถเขาไปเองเด้เขาขี่รถไปเองเด้
ๆอืม
ก็แป๊บแป๊บ อาร์ตมาเม่นเสียหาว่าน่าเกลียดเป็นนักท่องเที่ยวว่าซั่น
เอาขี่รถไปจนฮอดบ่อนั่นน่ะ
ซ้ำไปเมืองอุบลนี่ต้องมีเงินเป็นสองสามแสนคือไปเที่ยวต่างประเทศบ่ดอ เห็นว่าข่อยจนแล้วก็ได้
มันจับแห้งบ่ได้
แต่ก็บ่ได้ถือเพิ่นดอกเพิ่นก็แล้วแต่เพิ่นก็ทำเนาะคิดเพิ่นก็คิดต่าง
เปิดปาก
ถึงข่อยสิบ่อยู่เฮือนน่ะข่อยไปฮอบทีบนี่นะเพราะก็ไม่ว่าข่อยไปอีกอย่างนะคะ ข่อยไปหาเงินค่ะ ส่วนน้องกับเอื้อยอ้ายเฮ็ดเฮือนอยู่เฮ็ดงานอยู่เฮือนท่าเนี่ยก็ คือเวียกของเขาให้เขาเฮ็ดท่าแต่เฮาน่ะเป็นคนแล่นหาเงินแล้วก็หาไปให้ครอบครัวค่ะ น้องข่อยหลานข่อยจะมีเงินเดือนเบิดนะคะ นี่แหละผู้ให้ เงินเดือนมาก็ยืนเขาเมื่อแล้วก็ซื้อของไว้ไว้ในเฮือน ซื้อนั่นซื้อนี่เพื่อให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เบิดเงินเดือนแล้วเป็นเท่าใดค่ะเลี้ยงครอบครัว จะแล่นไปเฮือนนั่นเฮือนนี่ไปอยู่ซื้อไปไปนี่นะไปหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็หาเงินค่ะ
ขายโอ้ยมีแต่ตัวโหลด
ก็เขาเป็นคนหาเงินเนาะมันเป็นตัวหลักอ่ะ
หัวใจไว้ก่อน
ใส่ก็ต้องแล่นหาเงินมีหยังเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดมีหยังขายก็ต้องขาย ดิ้นรนเพื่อสิสิ้นเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งค่าใช้จ่ายบ่แม่นน้อย
ยังไม่ได้ของกินสัก
ๆการเลี้ยงครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะค่าใช้จ่ายบ่แม่นน้อยๆเด้อคนเป็นแม่คนหักสิฮู้ พอลล่าเนี่ยก็ซ้ำแม่ของ
พระเจ้า
ครอบครัว
ไม่เห็นตรงหน้าเจ้าเหรอ ฮะ ใส่หัวอย่างเดียว ยังไม่ทันคุ้นเคย นางงาม
ไปของใจแล้ว
บ่บ่มักเขาแล้วเม่นติ
รวย
แล้วพาลูกพาเต่าไปเลาะอยู่
ชมก็เพราะว่าได้
ชมกันรัวๆพี่น้อง
แต่เขาไปเที่ยวประเทศเจ้าของแล้วมาเม่นว่า
ลูกที่ไหน
ลูกสาวอันแม่น้องเทนเด้เด้
น่าเกลียดเป็นนักท่องเที่ยวนะ
สองคนผู้หญิงกับผู้ชาย
นักท่องเที่ยวมันต้องเป็นแบบใดวะ ความหมายมันไหม
อยู่บน
บางทีก็บ่อยากโต้ตอบแต่ก็บ่เข้าใจความหมายเห็นไหม
อืม ลูกเราผู้หญิงกับผู้ชายดีผู้หญิงกัน
เป็นนักท่องเที่ยวเหรอน่าเกลียดว่าซั่น
อยู่บนกับผู้ชายก็อยู่อุบลนี่แหละวะ
ทำนองว่าเขาไปเที่ยวแบบบ้านเขาแล้วน่าเกลียดเลยสิล่ะ
แม่นบ่บ่แม่นนะ
เขาบ่มีเงินสิล่ะ
บ้านเราอยู่ผู้ใดอยู่ศรีสุรินทร์
เว้าให้ฟังเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าดราม่าเด้อค่ะ บางทีมันกับบางคอมเมนต์มันก็เกินไปก็เลยอยากเว้า
เอ้ยโอเคกะ
แต่สมมติว่าบ่ได้มีหยังดอกเรื่อยๆ อย่างอำมาลาเนี่ยบ่มีหยังค่ะ คอมเมนต์ติดลบนั่งกะลายนะก็บ่สนใจค่ะ นั่งปล่อยผ่านผ่านหูไปเลยค่ะ นั่งเห็ดคือบ่เห็นนี่
เอาเอาจริงๆนะใครจะว่าอะไร ช่างอ่ะไม่
แม่ว่านี่
เขาบ่ได้ว่าอย่างดอกออกมาเว้าให้ฟังหนังสือ
จักไผ
เอฟซี
ทำจนปล่อยผ่าน
บางทีแบบว่าเขาบ่เข้าใจความหมายของเขาที่เขาเว้าอันนั้น
ไม่จ่ายนี่
จักว่าย่างก็จัก
แต่เขาตีความหมายว่ามันเป็นอีหยัง
แต่ว่าท่านแม่นะ
ติดลบสิบ เป็นทีมมาฉันก็เฉย ไม่ได้สะทกสะท้านกัน
เฮ้ยแต่ว่าไปเที่ยวเอารถไปเองเนี่ยก็เลิศได้สะดวกสบาย
แต่ก็ได้แบบ
เออเนาะ
รถเจ้าจะเอาไปฮอดติ
บ่ไปรถเอื้อยเพิ่น
เออ
บ่ได้แพงอีนี่ ค่าพาสปอร์ตอะแสนเดียว ค่าเส้นนั่น ไอ้สามบาทสามบาทราคาข้ามด่านห้าสิบบาท บ่ได้ยาก ปั๊มง่ายกว่าพาสปอร์ตเฮาอีก เงินพวกก็ปั๊มปั๊บออกรถ
แต่แล้วไม่ได้ บจักเส้นทางอ่ะสิ
แต่ว่าเอื้อยเพิ่นเพิ่นบ่เคยอยู่ไทยเพิ่นแบบขับเพิ่นฮู้เส้นทางหั่นเด้ แต่จริงๆอยู่ไทยนะครับง่ายกว่าบ้านเฮาอีกได กฎจราจรเขาเจ้าเป๊ะแหละกับถนนเขาเจ้าแยกเลนแยกเลนแยกเลนหั่นนะ เลนไผเลนมันจังซี่นะ บ้านเฮายังว่ายังมีขับสวนปุดปัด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 อยู่ เขาเจ้าผัดระเบียบกว่าเฮาได้
เอาไปขายก็ได้ขายบางทัน
แต่มันพวงมาลัยอยู่คนละฝั่งคน
เขาบ่ขายบ่แม่
แต่คนเคยขับมันก็ซินเนาะ
เขาบ่ขายโอ้ขายดีคือหยังเหลืองๆตัวละยี่สิบบาทยี่สิบบาทห้าพันห้าพัน
พวงมาลัยมันอยู่คนละฝั่ง แต่ไปใส่เขาก็แนมได้เฮ้ย
แต่ลงก็ละอันนี้
จอดรถอยู่ใส่เขาก็ถามได้ มาเที่ยวบ่ว่าสั่นรถลาวก็เห็นรถป้ายลาวแถวดอกเขาว่าเขาก็ถามแล้วมันแปลก
เอามื่อให้เด็กน้อยกินแหนมกระทันนี่แต่ก็แต่อยาก อยากเก็บเอาในเฮือน
แต่ลง
กรอบกรอบคักแค่
บ่แม่งบ่หยังเลยเนาะ
บ่แม่
งามอีหลีมากระทัดนะ
คันหมากชุกจากแมง
มาเชื่อ
ดกกระดกอะไรรอเนาะ
ยามแรกแห้งหวานกว่านี้
อืม
หวานหวาน
มันเป็นช่องเสื้อ
ปิดเลยเลยนะ
เบิ่งในคลิปนะ
เห็นนี่สิ
พระเจ้าปลูกมะกะทันอันนี้มะทันยาวๆเฮ้ยก็เริ่มแรมขายแล้วได้ได้เดือนละเป็นเท่าไหร่
อันนั้นแหละแช่ เรือมกับหวานหวานคนคนแรงกูอยู่งานไปเท่าขมาตะกี้นะแม่
อืม
เบิ่งในคลิปนะพระเจ้าว่าลองผิดลองถูกสุดท้ายมาปลูกมะ
มือยุ
อืมนั่นนั่นก็จะเอาไปขายแรง
กะทันนั่น ได้ขายมือหนึ่งนะได้เงินมือหนึ่งเป็นเท่าได้หมื่น
กูมือยังมีอยู่
นะ เดี๋ยวเราจะขาย
เขาก็เห็นแบบงามเลยเป็นมะกะ
จะเพาะขาย
มันก็แซ่บดีได้มะกะทันเนี่ยนะที่มันก้นยาวๆนะขายกระแพง
กดแหลมๆน่ะ
อืม
หวานหวาน
แม่
ยังมีพันยังมีแนวอยู่ในบ้านเจ้าของยังมีเลย
เบิ่งเนี่ย คอยมักเบิ่งในคลิปพระเจ้าเห็ดเกษตรนะเกษตรกรแบบว่าปลูกยังปลูกยังไง สะออน หอยเป็นพวงพระเจ้าเก็บขายเห็ดเป็นข้างเห็นไหมมันย้อนย้อนเลยเด้อ ตลอดเก็บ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  นะ
ต้นบริสูงได้มันละขีอยู่
สะออน รายได้เดือนละเป็นเท่าไหร่
งาม
จะได้พวกเกษตรกรนี่รายได้หลายนะสู่พวกไปทำงานงอกงอกงอกได้เครื่องหนึ่งเขาดอก
เอามาปลูกอยู่เนาะนะนะคนลำแรมนะจะเอาแนวมันอยู่ ถ้าไปเจอเห็นเอาซื้อเอาแนวมันแหละ พอเอาแนวมันพอ
เห็นบ่อินทผลัมเนาะ ต้นหนึ่งเป็นงูอยู่เพราะว่าโลละสามร้อย
หมากใหญ่ๆแล้วกดแหลมๆเนาะโอ้ยผักอะไร
สะอ่อน
ขายดีคืออย่าง สุรินทร์ออกจากโมงกันว่าตอนเข้าไปนี่นะ
เปื้อนไปเที่ยวไซกันยากเลย
คนมันตกบ่
ตอนเขาพาไปนี่
นะ กินข้าวแล้วก็แก๊กแก๊กแก๊กไปด้วยอ้วน
ขึ้นรถต่อ
แต่พอสิอ้วนพี่น้องเอ้ย
เออเอออยู่แต่
ขนาดกินยากินไอ้คอลลาเจนกินยาสำหรับปิ แต่ว่าตอนอยู่กรุงเทพนั่นกินยาเพิ่มน้ำหนักกินคู่กับคอลลาเจนมันขึ้นได้
แน่แน่
น้ำหนักนะ
เออ
ก็ขึ้นได้ก็แค่ห้าสิบ
แม่น้องเข้มนี่แหละ เข้าห้าแล้วสิ
ตอนนี้สี่สิบหกกว่า
มาอุบลก็สิขึ้นรถต่อไปสุรินทร์
เมื่อกี้ก็ถุงออก
อืม
พี่น้องคะก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้สักนี้ก่อนนะคะ
หลายรถ
วันนี้ก็ข้างบ้านอำมาลาอีกแล้วค่ะไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่งค่ะ ไปก็ไม่ได้ไปยาดอกไปดอกเอ้ยจุดประสงค์ไปหาเงิน
บริหารเฮ็ดนะบริหารเฮ็ด
หาเงินให้ เลี้ยงครอบครัวเดือนหนึ่งมันหน่อยๆค่ะใช้จ่ายได้จ่ายได้จ่ายดีจ่ายได้จ่ายดีสรุปแล้วโอ้ย
ไปว่า จะพังห้องไอ้หน้านะ
เลี้ยงครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะพี่น้องบ่แม่น
เลี้ยวไปเข้าหุ่งตามตะพังนะ
ง่ายๆ
มันยัง
เฮ็ดปวกกันได้ดอกซ้ำเนาะแม่
ใส่ ใส่
มันท่าโอดบ่
ที่เฮ็ดตาไปตาบอือ
ท่าบ่ได้
มาเลือกเอาเครื่องกระต้ามาว่าง
จะตาบออกเป็นหมู่
อืมมันหมูใหญ่ลี เฮ็ดปวกนะแล้วมันเป็นดอกใหญ่พี่
มันฝนตกมามันเข่าไว้
เลี้ยวไปอ๋อตะขาวหุ่งเลาะตะพังได้จนชุด
สองเห็ดปวกน้ำแกง
แต่ก่อนบ่เคยหมูใหญ่ป่านนี้
ไม่ไหวบ่
อืมอยู่หัวไอ้นาก่อยพอ
เออเห็ดปวกน้ำแกงหมูใหญ่แต่ใด
ห้องหน้ามันหนู
เขาบริหารบ่
หาก็บ่เห็น
โอเคครับพี่น้องครับฝากบรรยากาศสวัสดีแหละครับพี่น้องครับสวัสดีค
มือสามจะพัง จะพังยังซาน
สบายด่
ะ
สีบายดี
สว่าเราก็ให้ปวดง่ายไว้ซะเนาะ
หมู่ใหญ่ได้เฮ็ดปน